ปลายเนี่ยมีสปริงตัวนะครับใกล้เคียงกับจมูกจริง ต้องใช้ซี่โครงไหมจริงๆโอเคเดี๋ยววันนี้มาดูแก้จมูกนะครับ คนนี้แก้ฟิลเลอร์ที่จมูกนะแล้วก็จะเสริมด้วยแล้วก็ต่อแกนโครงสร้างเพื่อให้จมูกมีความยาวแล้วก็โด่งขึ้นนะครับโอเค เรามาดูตรงนี้นิดนึงก็ได้ครับเนี่ยมีฟิลเลอร์ส่วนเกินที่โคนจมูกนะครับปกติแล้วปัจจุบันเราไม่แนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์จมูกแล้วเพราะว่ามีความเสี่ยงนะที่จะเกิดปัญหาเรื่องของตาบอดได้นะครับปัจจุบันที่จมูกนี่ก็เป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดเยอะเราไม่แนะนำนะครับถ้าจะเสริมจมูก ก็ใช้การทำจมูกไปเลยนะครับปัจจุบันก็ใช้ open หมดละนะครับเดี๋ยวแค่นี้การใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะในการต่อแกนโครงสร้างให้นะครับส่วนที่ฟิลเลอร์นี่เขาไหลออกมานะฮะแล้วก็ทำให้ฐานจมูกเขากว้างออกจากฟิลเลอร์นะคนไข้มีฐานกระดูกกว้างนิดหน่อยแต่ว่าบริเวณโคนกว้างเกิดจากฟิลเลอร์ที่ไหลลงมาจากหน้าผากนะเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำจมูกทั้งหมด โอเค นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะโอเคครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมนี่คือหลังจากที่เราปรับรูปทรงใหม่แล้วแก้ฟิลเลอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปรับทรงสร้างปลายให้ยาวออกไปนะครับสวยงามขึ้นเนาะปลายมีความกลมมนสวยนะฮะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดี ข้อเด่นของงานที่ทำด้วยกระดูกอ่อนหลังหูก็คือว่าปลายเนี่ยมีสปริงตัวนะครับใกล้เคียงกับจมูกจริงคนถามบอกว่ามันจะแข็งแรงได้จริงไหมนะการใช้ปลายกระดูกจริงนะครับ ที่ทำจากหลังหูนี่นะต้องใช้ซี่โครงไหมจริงๆเรียนว่าถ้าเราทำอย่างถูกวิธีนะหลังหูก็ทำได้สวยนะโอเคนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงได้นะครับนะมีความโด่งสวยดีเอาละครับก็เป็นที่พอใจโอเคเยี่ยม